เรื่องราวเปิดด้วยก้องชายหนุ่มที่ทำงานธรรมดาในเมืองใหญ่ เขาเจอกับน้ำ หญิงสาวที่สดใสและเป็นแรงบันดาลใจให้เขา พวกเขาค่อยๆรู้จักกันในสถานที่ทำงาน และเริ่มมีความผูกพัน ฉากนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศโรแมนติก และความหวังสดใสของความรักครั้งใหม่ ก้องและน้ำใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ทั้งไปเที่ยว ดูหนัง และพูดคุยถึงความฝัน พวกเขาสนับสนุนกันและกันในทุกเรื่อง น้ำทำให้ก้องรู้สึกว่า เขามีค่าและมีความหมาย ฉากนี้แสดงถึงความสุข ความอบอุ่น และความใส่ใจในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่ไม่นานความไม่เข้าใจก็เริ่มก่อตัวขึ้น ก้องเริ่มรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของเขากับน้ำไม่ได้ราบรื่นเหมือนก่อน เกิดเหตุการณ์เล็กๆ ที่ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะ และตั้งคำถามถึงความจริงใจของกันและกัน ฉากนี้มีความตึงเครียด และความรู้สึกสับสนประปนกับความรัก น้ำประสบอุบัติเหตุอย่างไม่คาดคิด ก้องได้รับข่าวร้าย และวิ่งไปโรงพยาบาลด้วยใจสลาย ฉากนี้ถ่ายทอดความเจ็บปวด และความเศร้าลึกซึ้งของก้องที่ต้องเผชิญกับการสูญเสียคนรัก ความรักที่เคยหวานชื่น กลับกลายเป็นความโศกเศร้าที่ไม่มีวันกลับมา หลังจากน้ำจากไป ก้องตกอยู่ในภวังค์ของความเศร้า เขาเดินทางท่องเที่ยว และพยายามหาคำตอบในชีวิต ฉากนี้มีบรรยากาศเงียบเหงา และแสดงให้เห็นความพยายามของก้องในการฟื้นฟูใจตัวเอง บางครั้งเขาก็พูดคุยกับภาพถ่ายน้ำเพื่อระบายความรู้สึก ก้องเริ่มเข้าใจว่าการเก็บความทรงจำและความรักที่เคยมีไว้ในใจเป็นสิ่งสำคัญ เขาตัดสินใจจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุด แม้ไม่มีน้ำอยู่เคียงข้าง ฉากนี้เต็มไปด้วยความหวังและแสงสว่างในอนาคต ก้องยิ้มและมองไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง